Hello Hello สวัสดีค่ะ การระบาดของโรคร้ายได้เปลี่ยนวิถีชีวิตและระบบการทำงานของเราตลอดไป จากวิกฤตโรคระบาดที่ทั่วโลกได้พบเจอ หลายคนถูกกักตัวและต้อง work from home จนเกิดความรู้สึกชิน และไม่อยากกลับไปทำงานออฟฟิศอีกแล้ว มีผู้คนจำนวนมากทั่วโลกลาออกจากงาน และหลายคนอยากจะทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย จึงเกิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นว่า Workation สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามทั่วโลกจึงกลายเป็นเป้าหมายในการ Workation 10 อันดับเมืองที่เหมาะแก่การ Workation เหมาะกับการทำงานและพักผ่อนที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์ holidu.co.uk เว็บไซต์สำหรับการค้นหาที่พักผ่อนของประเทศอังกฤษ ได้จัดอันดับเมือง 150 เมืองสำหรับการทำงานพักผ่อน พิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่สำคัญสำหรับผู้ที่อยากทำงานและอยากพักผ่อนในเวลาเดียวกัน ประกอบด้วยค่าเช่ารายเดือนของที่พัก ค่าเครื่องดื่มหลังเลิกงาน ค่าเฉลี่ยจำนวนชั่วโมงที่แดดออกต่อวัน ความเร็วของสัญญาณ Wi-Fi กิจกรรมที่น่าสนใจ โดยผลรวมคะแนนออกมาดังนี้ อันดับ 1 กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของไทยที่มีประชากรจำนวนมาก แม้ว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เร็วที่สุดในโลก เฉลี่ยอยู่ที่ 28 เมกะไบต์ per sec แต่ก็มีจุด Wi-Fi ฟรีในกรุงเทพมากกว่า 450,000 จุด ค่าครองชีพมีราคาที่สามารถยอมรับได้ แม้ว่าที่พักอาจจะมีราคาแพง แต่อาหารคุณภาพดีราคาถูกมาก คนส่วนใหญ่ในกรุงเทพพูดภาษาอังกฤษได้ การเติบโตของการลงทุนในเอเชียทำให้บริษัทข้ามชาติหลายแห่งย้ายมาที่กรุงเทพ ซึ่งหมายความว่าปัจจุบันเมืองนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกชั้นสูงสำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจต่างชาติ ในช่วงที่หยุดทำงาน สามารถแวะเยี่ยมชมพระราชวังและวัดหลายแห่งทั่วเมือง โดยมีวัดพระแก้วและวัดโพโด่งดังที่สุด นอกจากนี้ยังมีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย มีร้านบูติกริมถนน ตลาดน้ำตอนเช้า ซึ่งเหมาะสำหรับการลิ้มลองอาหารท้องถิ่น อันดับ 2 นิวเดลี เป็นเมืองศูนย์กลางทางการเมืองของอินเดีย มีประวัติศาสตร์ยาวนานในฐานะย่านการค้า การคมนาคมขนส่งและวัฒนธรรมที่โดดเด่นอีกด้วย มีตลาดสด พิพิธภัณฑ์ ป้อมปราการและอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์มากมาย ห้องสมุด และสถานที่สักการะ มีสิ่งต่างๆให้สำรวจทั่วทุกมุม เหมาะสำหรับการพักผ่อนอาศัย นิวเดลีเป็นเมืองหลวงที่มีค่าใช้จ่ายถูกที่สุดในโลก ที่พักเฉลี่ยราคา 179 ปอนด์สำหรับอพาร์ตเมนต์ 1 ห้องนอน เป็นเวลา 1 เดือน นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของ Co-working Space 165 แห่ง เป็นศูนย์กลางที่ทำให้คนทำงานมีโอกาสพบปะกับบุคคลที่มีแนวคิดคล้ายคลึงกัน แต่ที่นี่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยเพียง 12 เมกะไบต์ per sec อันดับ 3 เมืองลิสบอน ประเทศโปรตุเกส เป็นเมืองที่ครองตำแหน่งสูงสุดในอันดับยุโรป มีอาหารอร่อยมากมาย ปาสเตลเดนาตา ทาร์ตที่แสนอร่อย ไวน์ราคาถูกชั้นเยี่ยม เสียงคนเล่นฟาโดดังอยู่ตามท้องถนน และมีชายหาดใกล้ๆจำนวนมากซึ่งไปสะดวกมาก เหมาะกับการเล่นน้ำในช่วงเช้าตรู่หรือบ่ายแก่ๆ ค่าแท็กซี่ถูกมาก อันดับ 4 บาร์เซโลนา เมืองอันดับ 2 ของสเปน มีสถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์ มีคนถ่ายรูปด้วยแฮชแท็กบาร์เซโลนากว่า 62 ล้านรูป ตึกอาคารที่สวยงาม และมีโรงแรมระดับ 4 ดาวถึง 2,737 แห่ง ที่ติดอันดับกิจกรรมน่าสนใจในบาร์เซโลนา เป็นเมืองที่มี co-working space ใหญ่อันดับ 2 ในยุโรป รองจากลอนดอน ความเร็วอินเทอร์เน็ตในบาร์เซโลนาก็น่าประทับใจ เฉลี่ย 37 เมกะไบต์ per sec อันดับ 5 กรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี มีข้อด้อยคือ มีแสงแดดน้อยกว่า 2,000 ชั่วโมงต่อปี แต่มันมีสิ่งอื่นมาชดเชย นั่นคือ กาแฟและเบียร์ ซึ่งมีราคาเฉลี่ยถูกมาก และอีกเมืองที่ได้อันดับ 5 เหมือนกัน คือเมืองบัวโนสไอเรส เป็นเมืองในอเมริกาใต้ที่มีความสะดวกสบายมากมาย ทั้งสำหรับธุรกิจและการพักผ่อน มีการโชว์ศิลปะการแสดง เป็นที่ตั้งของโรงละครมากกว่า 280 โรง มีกิจกรรมที่น่าสนใจสูงมาก ราคาที่พักถูก กาแฟก็ถูกอีกด้วย อันดับ 7 มุมไบ ประเทศอินเดีย เป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมโบราณที่สวยงาม และยังทันสมัยควบคู่ไปอีกด้วย มี Co-working Space ถึง 152 แห่ง ค่าแท็กซี่แสนถูก และอาหารราคาถูกอีกด้วย อันดับ 8 อิสตันบูล เมืองหลวงของตุรกี ซึ่งได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมของยุโรปในปี 2010 มีนักท่องเที่ยวถ่ายภาพโดยใช้แฮชแท็กอิสตันบูลมากกว่า 100 ล้านครั้ง ค่าที่พักก็ถูกมากอีกด้วย อันดับ 9 เมืองบูคาเรสต์ ประเทศโรมาเนีย เป็นเมืองหลวงที่คึกคัก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีความเร็ว Wi-Fi ที่เร็วที่สุดในโลก 54 เมกะไบต์ per sec ค่าโดยสารแท็กซี่ราคาถูก และเบียร์ท้องถิ่นถูกมาก อันดับ 10 เกาะภูเก็ตของไทย เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะ มีชายหาดสวยงามมากมาย ทันสมัย สามารถรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างดี อันดับ Workation ที่ถูกจัดนี้ ประเทศไทยติดถึง 2 อันดับ คืออันดับ 1 และอันดับ 10 แต่ผู้ชมรู้ไหมคะว่าอันดับ 11 คือเมืองเชียงใหม่ของไทยอีกเหมือนกัน โดยปัจจัยที่ทำให้โดดเด่นขึ้นมามากกว่าประเทศอื่นคือ อาหารที่ราคาถูกและมีคุณภาพ มีกิจกรรมให้ทำมากมายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีที่บรรดาเหล่า digital nomad ซึ่งหมายถึงบุคคลที่ทำงานในระบบออนไลน์ ต่างหลั่งไหลมาทำงานและท่องเที่ยวในเมืองไทย โดยพวกเขาเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูง ทำงานออนไลน์โดยรับเงินจากต่างประเทศ ซึ่งมีแนวโน้มจะเดินทางมายังประเทศไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่ชาวต่างชาติเท่านั้น คนไทยมากมายที่เริ่มชินกับการกักตัวในช่วงโควิด เลือกที่จะทำงานออนไลน์ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวไปด้วย ทำงานไปด้วยได้ สอดคล้องกับสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่อนคลายขึ้น ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง ในอนาคตนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะกลายเป็นเป้าหมายใหญ่ ที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ เพียงแต่ประเทศของเราต้องปรับเปลี่ยนบางอย่างให้เหมาะกับการทำงาน เช่น ระบบอินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้น Co-working Space ที่เพียบพร้อมและทั่วถึง ที่พักรายเดือนที่มีฟังก์ชันเหมาะกับการทำงาน เพิ่มกิจกรรมยามว่างให้เหมาะกับการเปลี่ยนอิริยาบถในการทำงาน ต่อไปนี้ประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว ควบคู่กับการทำงานด้วยนะคะ โลกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนตามค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ กดเลย